แฉชัดสะเทือนใจ เด็กเอ็นวอนขอไม่เสพยา แต่โมเดลลิ่งบังคับให้อัพนิดหน่อย สุดท้ายช็อกดับ ลูกค้าจีนหนี ตำรวจเร่งล่าตัว เรื่องราวสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในวงการเด็กเอนเตอร์เทนกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคม เมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งที่รับงานเอ็น ถูกลูกค้าชาวจีนว่าจ้างให้ไปพบกันที่โรงแรมหรูย่านลาดพร้าว แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันกลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อลูกค้ารายนี้บังคับให้เธอเสพยาเสพติด จนทำให้เธอเกิดอาการช็อกและเสียชีวิตภายในห้องพัก ก่อนที่ชายชาวจีนจะรีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม โดยปล่อยร่างของหญิงสาวไว้บนเตียง และโทรแจ้งให้โมเดลลิ่งที่จัดหางานให้เข้ามาดูสถานการณ์ ซึ่งแทนที่โมเดลลิ่งจะรีบแจ้งตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลับเลือกใช้วิธีเจรจากับครอบครัวของผู้เสียชีวิต พร้อมเสนอเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อให้เรื่องนี้เงียบและไม่เป็นคดีความ เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยโดยเพจ Facebook อีซอขยี้ข่าว ซึ่งเป็นเพจที่มักนำเสนอข่าวอาชญากรรมและเรื่องราวในแวดวงสังคม โดยโพสต์ข้อความระบุว่า มีหญิงสาวรายหนึ่งถูกลูกค้าชาวจีนบังคับให้ใช้สารเสพติด และสุดท้ายเสียชีวิตภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยแหล่งข่าววงในเผยว่า โมเดลลิ่งที่ส่งเธอไปทำงานทราบเรื่องนี้แต่พยายามปิดเงียบ และเสนอเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของเหยื่อ เพื่อไม่ให้แจ้งความหรือเอาเรื่องถึงตำรวจ แต่สุดท้ายครอบครัวตัดสินใจเดินหน้าดำเนินคดี เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต หลักฐานสำคัญที่ถูกเผยแพร่ออกมา คือแชทข้อความระหว่างโมเดลลิ่งกับผู้เสียชีวิต ซึ่งมีเนื้อหาสะเทือนใจ โดยก่อนรับงาน หญิงสาวได้สอบถามโมเดลลิ่งว่า แต่หนูไม่อัพได้ไหม ซึ่งเป็นการสื่อว่าเธอไม่ต้องการเสพยา แต่กลับได้รับคำตอบจากโมเดลลิ่งว่า งานต้องอัพ อัพนิดหน่อยได้ค่ะ เอา feel แสดงให้เห็นว่า โมเดลลิ่งกดดันให้เธอใช้สารเสพติดเพื่อให้ลูกค้าพอใจ แม้ว่าเธอจะพยายามปฏิเสธก็ตาม ค่าจ้างงานในครั้งนี้ถูกเปิดเผยว่าอยู่ที่ หกพัน บาท โดยระบุว่า ผู้เสียชีวิตต้องใช้เวลาทำงานกับลูกค้าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง และต้องสวยตรงปกตามที่ลูกค้ากำหนด แม้ว่าลูกค้าชาวจีนจะไม่สนใจเรื่องการสื่อสารทางภาษา แต่ก็ต้องการให้หญิงสาวที่รับงานดูดีเหมือนกับรูปถ่ายที่ส่งไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ไม่ได้ระบุไว้ในรายละเอียดงานก็คือ การที่เธอจะต้องเสพยาเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้สมัครใจ หลังจากเกิดเหตุ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งที่ส่งงานให้ โดยโมเดลลิ่งได้เสนอเงิน หนึ่งแสน บาทเพื่อเป็นค่าทำขวัญ พร้อมทั้งพยายามโน้มน้าวไม่ให้ครอบครัวแจ้งความ โดยอ้างว่าถ้าเดินเรื่องคดีไป อาจมีผลเสียต่อตัวผู้เสียชีวิตเอง และอาจถูกสังคมตัดสินในแง่ลบ นอกจากนี้โมเดลลิ่งยังกล่าวอ้างถึงตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งสามารถช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ได้ โดยระบุว่าถ้าครอบครัวยอมรับเงิน จะสามารถหลีกเลี่ยงการดำเนินคดีได้ แต่สุดท้ายครอบครัวเลือกที่จะไม่รับข้อเสนอ และตัดสินใจนำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งตำรวจสน.โชคชัย หลังจากตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าภายในห้องพักมีของกลางเป็นยาเสพติดลักษณะเป็นผงสีขาวตกอยู่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากแพทย์นิติเวช เพื่อยืนยันชนิดของสารเสพติดที่พบ นอกจากนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรม พบว่าผู้เสียชีวิตได้เข้าพักกับชายชาวจีนเมื่อค่ำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ และในช่วงเช้าวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ชายชาวจีนได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเพียงลำพัง ทิ้งร่างของหญิงสาวไว้ในห้องพักโดยไม่ได้แจ้งให้ทางโรงแรมทราบ จนกระทั่งพนักงานโรงแรมเข้ามาตรวจสอบ และพบว่าหญิงสาวเสียชีวิตแล้ว จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขอศาลอาญาออกหมายจับผู้ต้องสงสัยชาวจีนรายนี้ โดยจากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทาง พบว่าผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว และยังไม่มีข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศ ทำให้ตำรวจมีความหวังว่า จะสามารถติดตามจับกุมตัวได้ก่อนที่เขาจะหลบหนีออกนอกประเทศไทย พี่สาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า ครอบครัวของเธอไม่เคยทราบมาก่อนว่าน้องสาวของตนรับงานเอ็น และไม่เคยเห็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อน จึงเชื่อว่าผู้เสียชีวิตอาจถูกบังคับให้ใช้สารเสพติดจนทำให้เสียชีวิต ซึ่งทางครอบครัวต้องการให้โมเดลลิ่งออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ และนำหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานในครั้งนี้มอบให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ อย่างไรก็ตาม เมื่อตำรวจติดต่อไปยังโมเดลลิ่งที่เกี่ยวข้อง พบว่าโมเดลลิ่งรายนี้อ้างว่า ได้ลบข้อมูลออกจากโทรศัพท์ไปแล้ว ซึ่งทำให้ตำรวจสงสัยว่าอาจมีการทำลายหลักฐาน เพื่อปกปิดข้อมูลที่อาจเชื่อมโยงถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ขณะเดียวกัน ตำรวจยังคงเร่งสืบสวนว่า มีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่ โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่า โมเดลลิ่งรู้เห็นกับเหตุการณ์นี้มากน้อยเพียงใด และอาจมีการดำเนินคดีกับโมเดลลิ่งเพิ่มเติม หากพบว่ามีส่วนสนับสนุนให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ด้านพนักงานโรงแรมที่เป็นผู้พบศพ เปิดเผยว่า ในวันเกิดเหตุ ไม่มีเสียงทะเลาะวิวาทหรือเสียงผิดปกติจากห้องพัก ซึ่งทำให้สันนิษฐานว่า หญิงสาวอาจเสียชีวิตจากฤทธิ์ของสารเสพติดโดยไม่มีการใช้กำลังทำร้าย อย่างไรก็ตาม ต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด ขณะนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้ว และยังคงเดินหน้าต่อสู้เพื่อให้ได้รับความยุติธรรม โดยยืนยันว่าจะไม่ยอมให้คดีนี้เงียบหายไป พร้อมเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยไม่ละเว้น เรื่องราวนี้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากในสังคม โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ที่รับงาน entertain และบทบาทของโมเดลลิ่งในการคัดกรองลูกค้า หากไม่มีมาตรการที่ชัดเจน เหตุการณ์ลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต สังคมจึงจับตามองว่า ตำรวจจะสามารถลากตัวผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมายได้หรือไม่ และบทสรุปของคดีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป